ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ศอ.บต.เดินหน้าประชุมขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 2568 ตั้งเป้าลดเหลื่อมล้ำ สร้างคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนค่ะพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์เลขาธิการศอ.บต.เป็นประธานเปิดการประชุมขับเคลื่อนงานภายใต้แผนบูรณาการการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2568 ด้านการพัฒนาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2567 ณ โรงแรม TK Palace and Convention กรุงเทพมหานครโดยมีผู้แทนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะด้านเลขาธิการศอ.บต.ค่ะได้กล่าวถึงความสำคัญของการประชุมค่ะว่าการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2568 จะให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ที่วัดได้และเป้าหมายของตัวชี้วัดในแต่ละแผนงานเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมโดยในปี 2567 มีความสำเร็จในแผนการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนจำนวน 17,510 ครัวเรือนเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ 14,500 ครัวเรือนซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือที่ดีจากทุกภาคส่วนค่ะในส่วนของแนวทางสำคัญ 7 ประการของการประชุมนะคะประกอบด้วยประการที่ 1 ค่ะในปีงบประมาณ 2568 ทุกหน่วยงานภายใต้แผนงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องให้ความสำคัญกับการดำเนินงานกิจกรรมโครงการที่ยึดโยงกับผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์และเป้าหมายตัวชี้วัดของแต่ละแผนงานเป็นหลักเพื่อให้การขับเคลื่อนงานต่างๆได้ผลทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะตัวอย่างเช่นในห้วงที่ผ่านมาค่ะแผนงานโครงการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ได้มีการกำหนดเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งในปี 2566 เรามีเป้าหมายดำเนินการ 1,000 ครัวเรือนโดยศอ.บต.รับผิดชอบขับเคลื่อน 700 ครัวเรือนและหน่วยงานภายใต้แผนบูรณาการรับผิดชอบขับเคลื่อนอีก 300 ครัวเรือนผลการดำเนินการประจำปี 2566 สามารถดำเนินการได้บรรลุเป้าหมายโดยสามารถดำเนินการได้ทั้งสิ้น 1,070 ครัวเรือนขณะที่เป้าหมายในการดำเนินงานเรื่องครัวเรือนยากจนกำหนดเป้าหมายไว้ที่ 1,000 ครัวเรือนเช่นเดิมแต่เมื่อมีการปรับเป้าหมายการดำเนินงานในระหว่างปีงบประมาณให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช 2567 ถึง 2570 ซึ่งกพต.ให้ความเห็นชอบไว้แล้วนั้น ซึ่งปี 2567 ค่ะ มีเป้าหมายดำเนินการจำนวน 14,500 ครัวเรือน แต่ด้วยความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทำให้ในปี 2567 เราสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนได้ถึง 17,510 ครัวเรือนค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีแทนพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นสัญญาณสำคัญค่ะว่า เป้าหมายตลอดแผนงานแก้ไขปัญหาความยากจนที่กำหนดไว้ จนถึงปี 2570 น่าจะบรรลุผลได้ก่อนห้วงเวลาที่กำหนดไว้ค่ะประการที่ 2 ค่ะ การดำเนินงานของมิติงานด้านการพัฒนา ภายใต้แผนงานบูรณาการในปี 2568 ยังคงมีตัวชี้วัดต่อเนื่อง ที่ยังคงต้องดำเนินการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญ 4 ประการค่ะ ได้แก่ประการแรก ประชาชนมีความเชื่อมั่นในกระบวนการด้านการอำนวยความยุติธรรม ที่เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน และการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างทั่วถึง ประการที่ 2 ค่ะ ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลดลงอย่างชัดเจน และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนจำนวนครัวเรือนเพิ่มขึ้น โดยเน้นให้ครัวเรือนยากจนเหล่านั้นจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะประการที่ 3 ค่ะ ชุมชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีความเข้มแข็งเติบโตเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนให้เกิดพื้นที่กลาง ในการใช้ชีวิตร่วมกันของประชาชน ที่มีความหลากหลายในพื้นที่ และประการที่ 4 ค่ะ ภาคประชาชนและองค์ภาคใต้เพิ่มขึ้นค่ะประการที่ 3 ค่ะ การขับเคลื่อนภารกิจงานต่างๆนั้น จะต้องมีความเชื่อมโยงบูรณาการกันระหว่างแผนงานที่หน่วยงาน จะต้องดำเนินการทำภารกิจ หรือตามฟังก์ชันงาน กับแผนงานบูรณาการ ที่จะมีการดำเนินการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะต้องมีการกำหนดขอบเขตให้ชัดเจน โดยภารกิจตามหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ ที่จะต้องดำเนินการเป็นหลักและเพิ่มเติมในกิจกรรมโครงการ ภายใต้แผนบูรณาการลงไปในเป้าหมายพื้นที่ หรือประเด็นที่เป็นการเฉพาะและสำคัญเพิ่มเติมลงไป ซึ่งหน่วยงานปฏิบัติในพื้นที่ก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการอยู่แล้วค่ะประการที่ 4 ค่ะ การเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงกรมในแต่ละแผนงาน โดยมีเจ้าภาพหลักแต่ละแผนงาน รับผิดชอบกำกับทิศทางการดำเนินงานของแต่ละแผน ให้บรรลุเป้าหมาย โดยจะต้องบูรณาการและการเชื่อมต่อ และหนุนเสริมการทำงานของหน่วยงานระหว่างกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเชื่อมโยงการขับเคลื่อนงาน และสนับสนุนการดำเนินงานของ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างใกล้ชิดค่ะประการที่ 5 การให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนงานกับพื้นที่เป้าหมาย และกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการกลั่นกรองมาจากกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าและศอ.บต.ส่วนหน้า เช่นการเลือกชุมชนหมู่บ้านพื้นที่เป้าหมาย 3 สี มาขับเคลื่อนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ประการที่ 6 ค่ะ อีกหนึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ได้แก่ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.
ซึ่งเป็นกลไกสำคัญของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานปัจจุบันมอบหมายให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ17กระทรวงมีหน่วยงานอื่นๆและผู้ว่าราชการจังหวัด5จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมเป็นกรรมการโดยกพต.ค่ะมีอำนาจหน้าที่สำคัญอาทิให้ความเห็นชอบยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แผนงานโครงการและการจัดตั้งงบประมาณเพื่อสนับสนุนการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อคณะรัฐมนตรีค่ะและประการที่ 7 ค่ะขณะนี้ศอ.บต.ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการพัฒนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้และยังเป็นเจ้าภาพแผนงานบูรณาการการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มิติด้านการพัฒนาอยู่ระหว่างการผลักดันจัดตั้งศูนย์ข้อมูลกลางในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นซึ่งจะเป็นศูนย์ข้อมูลกลางที่จะเชื่อมโยงข้อมูลสำคัญในด้านการพัฒนาจากทุกหน่วยงานจากทุกฐานข้อมูลเพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการกำหนดนโยบายและการขับเคลื่อนงานการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งทุกหน่วยงานค่ะสามารถเข้ามาใช้ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลดังกล่าวนี้ได้ค่ะเช่นฐานข้อมูลครัวเรือนยากจนซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องขอความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในการร่วมกันขับเคลื่อนการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จต่อไปค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นแนวทางสำคัญในการร่วมมือการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่โดยขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือและส่งเสริมเป้าหมายการพัฒนาในระดับภูมิภาคอย่างยั่งยืนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th